ผมไม่กินน้ำเลยใช่ไหมใช่ค่ะไม่กินน้ำเปล่าเลย
ฟุกกะล่อนลั่นกินน้ำเปล่าไม่ได้ ถ้ากินจะอ้วกแตกหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยนะครับว่านจรหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงแล้วคนแบบนี้มีเยอะมากกว่าที่เราคิดนะครับ โดยเฉพาะต่างประเทศนะที่แทบจะกินน้ำอัดลมแทนน้ำเปล่ากันเลยก็ว่าได้ แต่ทุกคนต้องรู้อย่างหนึ่งครับว่าร่างกายของเราส่วนประกอบหลักสำคัญเลยคือน้ำเพราะฉะนั้นน่ะวันหนึ่งอ่ะคุณต้องกินน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย โดยที่คิดง่ายๆคือประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำหนักตัว หนึ่งกิโลครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหนัก ห้าสิบเนี่ยวันหนึ่งคุณต้องกินน้ำขั้นต่ำเลยคือ หนึ่งจุดห้า ลิตร นี่คือขั้นต่ำนะที่ต้องกินให้ได้นะครับ และใครที่ไม่กินน้ำเปล่าเลย เป็นเวลานานๆติดต่อกันนะคุณต้องระวังให้ดีนะ เพราะมันอาจส่งผลกับสมองไตและหัวใจและสำคัญเลยระบบไหลเวียนเลือดของคุณที่มีปัญหารวมไปถึงผิวพรรณคุณจะเหี่ยวจะแก่เร็วกว่าคนวัยเดียวกันครับ ที่สำคัญเลยนะเครื่องดื่มรสหวานน้ำอัดลม ชาเขียวโค้กซีโร่เหล่านี้ไม่มีอะไรแทนน้ำเปล่าได้เลยนะครับ ระยะยาวอาจจะกระทบไตของคุณได้ก่อนวัยคุณอย่างแน่นอน แล้วทำยังไงล่ะให้กลับมาดื่มน้ำเปล่าได้ไม่ยากครับผมพยายามผสมน้ำเปล่านะครับลงในน้ำมะนาวบางๆนะครับผมหรือเกลือชมพูก็ได้สักประมาณครึ่งช้อนชาเงี้ยพยายามจิบกินในทุกๆวันนะครับผมค่อยๆจิบครับไม่ต้องฝืนครั้งละเยอะๆนะครับแล้วค่อยๆลดน้ำที่ผสมครับจนเหลือแต่น้ำเปล่าร่างกายของเราก็จะสามารถกลับมากินน้ำเปล่าได้ตามปกติเลยและที่สำคัญเลยถ้าใครอยากมีผิวสวยผิวใส มันจะมีวิตามินกับอาหารเสริมอยู่ประมาณ ห้า ตัวครับที่หมออยากให้ทุกคนกินทุกวันเลยหนึ่งเลยคือ Pycnogenol นะครับผมเป็นสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสที่มีงานวิจัยรองรับเยอะสุดแล้วนะครับว่าสามารถกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวคุณได้นะครับช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวคุณได้ และช่วยในการลดฝ้ากระแล้วก็ยับยั้งยีนในการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติบนผิวของคุณได้ ส่วนตัวที่สองเลยคือตัวนี้ก็จะรู้กันอยู่แล้วคือเจ้าวิตามินซีนะครับผมแนะนำพยายามกินวิตามินซีจากธรรมชาติครับเช่นสารสกัดจาก rose hip จาก acerola cherry นะครับผมและพยายามเลี่ยงการกินวิตามินซีสังเคราะห์ให้น้อยสุดครับผมสามเลยคือวิตามินอ e นะครับผมวิตามิน E ตัวเป็นตัวสำคัญที่ทำงานร่วมกับเจ้าวิตามินซีนะครับในการเสริมการทำงานนะครับผมตัวที่สี่กลูตาไทโอนแต่ต้องเป็น reduced form นะครับกลูตาไทโอนตัวสำคัญในการปรับผิวกระจ่างใสและยังช่วยในการขับสารพิษฟื้นฟูตับของคุณ และตัวที่ห้านะครับจะเป็นตัวสำคัญในการหมุนการทำงานของทั้งสี่ตัวที่หมอพูดมาคือเจ้า เอ แอล เอ หรือ Alpha Lipoic Acid นะครับผมตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากๆในการฟื้นฟูไมโตคอนเดรียนะครับผมหมุนเวียนสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายคุณทั้งระบบเลย ถ้าอยากผิวใสนะต้องกิน ห้า ตัวนี้ที่หมอพูดมานะครับในทุกๆวันนะครับผมแล้วคุณจะมีเกราะป้องกันผิวที่ดีขึ้น ผิวคุณจะดูใสอมชมพูขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะมีผิวกระจ่างใสขาวใสแบบเป็นธรรมชาติและปลอดภัย และไม่ต้องไปอยากเสี่ยงกินของไม่ดีนะครับผมลองทักมาหาหมอโอได้เลยนะหมอโอมีสูตรสำหรับฟื้นฟูผิว boost ผิวคุณให้กลับมากระจ่างใสได้ครับ
มีปัญหาเรื่องจุดหมองคล้ำฝ้ารักษายังไงก็ไม่หายขาดและเดียโอขอแนะนำสูตรลับลดฝ้ากระจุดดำนำที่หมอในคลินิกไม่หายคนรู้ต้องประกอบไปด้วยพิโอติก้ารวมสารสกัดในการต้านเม็ดสีต้าน ยู วี ปรับผิวให้กระจ่างใสจากภายในเสริมกับป้องกันผิวไนเมดิโอลาดูโอเซรั่มเซรั่มสูตรลดฝ้าที่เข้มข้นที่สุดในท้องตลาดรวมสารสกัด active กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยในการยับยั้งเม็ดสีให้ครบทุกคนไทยสำคัญเลยเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแพ้น้ำหอมและแพ้ดอกขีแรงๆลูกค้าหลายคนใช้เซตนี้ซ้ำกว่า สิบ ครั้งบางคนถึง ยี่สิบ ครั้งเห็นผลได้ชัดเจนว่าฝ้าดูจางลงผิวใสขึ้นแบบอ่อนโยนค่อยเป็นค่อยไปสนใจสูตรนี้กดที่ตะกร้าด้านล่างหรือหากอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาหาหมอได้เลยนะครับ